เสิร์ฟโมเมนต์น่ารักน่ารักให้แฟนคลับได้ฟินกันอีกแล้วค่ะสำหรับคู่เพื่อนซี้อย่างบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และเบสคำสิงห์ที่ทั้งคู่เนี่ยยังคงถูกแฟนๆจับตามองอย่างต่อเนื่องเพราะทุกครั้งนะคะที่ปรากฏตัวด้วยกันเนี่ยความเข้ากันของทั้งสองคนเนี่ยทำให้แฟนคลับเนี่ยฟินไม่หยุด ไม่ว่าจะเป็นรอยยิ้มการทักทายหรือท่าทีของทั้งคู่นะคะ แฟนๆเนี่ยเห็นแล้วก็อดเอ็นดูไม่ได้เลย อย่างล่าสุดนะคะที่ทั้งคู่เนี่ยได้อวดโมเมนต์มิตรภาพด้วยการที่หนุ่มบิ๊กเนี่ยสร้างเซอร์ไพรส์ให้สาวเบสแบบเต็มๆด้วยการซื้อ iPhone สิบเจ็ด ให้เป็นของขวัญค่ะ งานนี้นะคะแฟนๆเนี่ยแห่คอมเมนต์กันสนั่นและต่างเข้ามาชื่นชมในความใส่ใจของหนุ่มบิ๊กเรียกได้ว่าหวานแล้วน่ารักสุดๆ ความฟินความจิ้นยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าเบสเนี่ยได้ลงคลิปล่าสุดที่ไปถ่ายงานให้หนุ่มบิ๊กเนี่ยทำเอาแฟนๆเนี่ยใจเต้นแรงกว่าเดิมค่ะ หลายคนเข้ามาแซวว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองเนี่ยแหละอาจจะพัฒนามากกว่าคำว่าเพื่อนแล้วจริงๆ ซึ่งบางคอมเมนต์เนี่ยก็ถึงขั้นบอกว่าหนุ่มบิ๊กเนี่ยแหละคือคนที่หมอดูเคยทำนายกับสาวเบสไว้ โดยหมอดูนะคะได้ทำนายว่าเนื้อคู่ของสาวเบสเนี่ยจะสูง ตี๋แล้วก็รวยมาก เบสก็ถามว่า ตี๋เหรอคะ ตอนนี้เหรอคะ หมอดูเนี่ยก็ตอบว่าเดี๋ยวก่อนอาจจะยังไม่มาอาจจะยังไม่รู้ เดี๋ยว ยี่สิบสี่ ครับ มาตบคู่ตบเงิน มันมีคำพูดนึง ถ้าน้องไม่ชอบก็ไม่เอา เดี๋ยว ยี่สิบสี่ แล้วก็จะรู้เอง คนนี้แหละใช่ สาวเบสก็ถามต่อว่า ตอนนี้ยัง หนูเคยเจอเขาไหมคะ หมอดูก็ตอบว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้อาจจะยังไม่ใช่ ผู้ชายคนนี้เป็นคนเข้าวัดนะ เป็นคนจิตใจดี และเก่งเรื่องธุรกิจการค้า เก่งมากๆด้วย เขาจะหนุนเรา และจะเป็นที่ยอมรับของทุกคนในบ้าน แล้วจะทำให้ชีวิตเราดีมากด้วย จำไว้ว่าเคยทักไว้อย่างนี้ แล้วจริงไม่จริงค่อยมาว่ากันอีกที โดยพอฟังคำทำนายนะคะ ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าที่พูดมาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ชัดๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ใช่เลย บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ repost บอกเลยนะคะว่าคอมเมนต์ส่วนใหญ่เนี่ย cheer up ไปในเสียงเดียวกันว่าหนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยแหละคือเนื้อคู่ที่หมอดูเคยทำนายกับสาวเบสไว้ เพราะสำหรับแฟนๆแล้วนะคะ ทุกโมเมนต์ของบิ๊กและเบสเนี่ยจะเป็นเรื่องราวที่ชวนจิ้นและก็ฟินไปได้พร้อมๆกันอย่างแน่นอนค่ะ และแน่นอนค่ะเรื่องราวของทั้งคู่นะคะ ก็จะยังคงเป็นที่จับตามองอย่างต่อเนื่องแน่นอน เพราะไม่มีใครอยากพลาดความน่ารักและความเข้ากันของเพื่อนซี้คู่นี้ ยังไงก็ตามนะคะ คู่นี้เขาจะพัฒนากันต่อไปใน way ไหนนะคะ ก็ยังต้องคอยลุ้นคอย cheer up กันต่อไปค่ะ เพราะว่ายังไงทั้งคู่เนี่ยก็ต้องมีโอกาสได้เจอได้ทำงานร่วมกัน หรือจะมีโมเมนต์เซอร์ไพรส์เล็กๆกันแบบนี้อีกหรือเปล่ายังไงก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะ